โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Evolve Stage ทู นะฮะ ก็ในรอบนี้ผมจะมาเล่นเป็นคราวนั่นเองฮะสำหรับคราวนี่จะเป็น สาย Trapper นะฮะ ที่เอามา cast เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ครับผมก็ แน่นอนนะสำหรับสาย Trapper นี่จะเป็นสายที่เอาไว้ตามล่า monster นะฮะ แต่ตอนนี้เวลาจะเริ่มแล้วขอเลือกตัวก่อนนะฮะ เป็นเลือก perk ก่อน โอเค เอาเป็นกระสุนนะฮะ แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวดีไม่ใช่นี้กระสุนแล้วก็วิ่งเร็วครับ แล้วก็ สีทองนี่ไม่มี perk ก็ไม่ต้องใส่ครับ ก็ สำหรับตัวคราวนะฮะก็เหมือน Trapper ตัวอื่นๆนั่นแหละฮะที่เอาไว้ตามล่า monster นะฮะ Trapper ทุกตัวต้องตามล่า monster อยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาอัดอัดอะไรล่ะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับ อาวุธแล้วกันนะฮะนะอาวุธแรกนะฮะจะเป็น sniper ครับผมก็สำหรับ เอ่อ sniper นะฮะมันจะมีทั้งยิงธรรมดานะฮะแล้วก็สามารถชาร์จยิงได้ด้วยนะครับถ้าเกิดชาร์จยิงนี่มันจะแรงขึ้นครับผมก็ดาถ้าชาร์จแบบเต็มที่แล้วยิงออกไปนี่ damage แบบต่ำสุดก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมถ้าชาร์จเต็มที่นะก็อันที่สองก็เป็นปืน slow ครับผมก็เวลาแบบ ยิงออกไปก็จะทำให้ monster slow ได้นะฮะก็ สามารถชาร์จยิงได้เหมือนกันนะฮะถ้าชาร์จแบบเต็มที่มันก็จะ slow นานขึ้นครับผมอันที่สามนี่จะเป็น เอ่อสัตว์เลี้ยงครับเป็นค้างคาวครับเมื่อคุณใช้ค้างคาวแล้วเอ่อแบบกดกดคลิกนะฮะมันจะส่งค้างคาวบินออกไปตามหา monster ครับผมก็ เอ่อทางที่เอ่อค้างคาวไปนะฮะมันมันจะส่งมาให้เราฮะว่าแบบ monster ตัวนั้นตัวนี้อยู่ตรงไหนครับมันจะเป็นสีเขียวสีแดงนะฮะตาม map ครับผมก็เราก็จะ เห็นพวก monster หมดเลยนะฮะถ้าเราส่งไปทางที่ถูกนะแล้วถ้า <laughs> ไปเจอไอตัว monster ที่เราต้องฆ่าแล้วเนี่ยคือแบบมันก็จะเป็นตัวสีแดงครับผมก็จะเห็นเลยนะฮะอันที่สี่นี่แน่นอนนะ Trapper ทุกตัวก็ต้องมีครับเป็นตัว เป็น skill สแกนนะฮะเวลาสแกนมันก็จะบอกทิศทางที่ไอ้ monster นั่นแหละฮะไปครับผม โอเคถ้าพูดยังถ้าพูดงงๆยังไงก็ขออภัยครับ <laughs> อย่าไปใช้อย่า
What kind of ship was the Sword?
อย่ามาใช้ให้ดูใน
Polydyne C S ninety.
ด่านเลยแล้ว กัน
Tough ship. Yeah, it has to be.
อืม
It only has one spatial
อันนี้ก็ คุยครับ
Flies like a truck.
<laughs> คุยถ่วงเวลาให้ monster มันหนีไม่มีอะไรเลย
You're a brave girl. You were a pilot?
กินน้ำรอโอ้โหนี่ฮะ ตัวเลนนอกนะฮะคุณป้าน่ะคุณป้าในหุ่นยนต์
Yep, in the Navy. Wow.
นั่นแหละฮะที่ผมจะเอามาเล่นครับผมก็เป็นตัวที่เล่นนานสุดนะ
Did you ever get to fly a Sundiver? Kid, I trained on a Sundiver.
ป้าเลนนอกเนี่ย
And let me tell you something. I flew Hellcats, Strike Eagles, Painkillers.
แต่ไม่ได้เอามาเล่นให้ ดูสักทีฮะพอดีเพิ่งซื้อ ตัว
Nothing was as fun as the Sundiver.
คราวมาใหม่ฮะ
I don't know why they retired it.
กินน้ำแป๊บนึงจะเริ่มแล้ว
Wow. Why'd you stop? Eh, I wasn't very good at it. Oh.
จัดไปลงแล้วครับ ดูแล้วดูแล้วนั่นไงรอยเท้ามาถึงเจอเลยฮะอย่างแรกที่ต้องทำนะฮะสำหรับสาย Trapper นี่คือกดเลขสี่ครับ มันจะบอกทิศทางที่ monster ไปฮะมันไปทางนู้น แล้วเวลาคุณปล่อยค้างคาวใช่ไหมอ่าพอปล่อยค้างคาวไปฮะ เห็นไหมค้างคาวมันจะส่งสัญญาณมาให้เรานะฮะว่าแบบ เออใครโดนกินเนี้ย เออมีคนช่วยแล้วฮะมันจะส่งมาให้เราดูนะฮะว่าแบบถ้ามันเจอ monster ตัวไหนอยู่ เอ่อรอบๆนะมันก็จะเราไม่ใช่มันก็นะฮะเราก็จะเห็นนะฮะ เดี๋ยวผมส่งให้ดูแล้วกันนั่น มาถึงเจอเลยเหรอ เดี๋ยวผมส่งลองส่งฮะถ้าเกิดมันเจอ monster นะมันจะเราเราก็จะเห็นเป็นตัวสีเขียวตัวสีแดงนะฮะ โอเคตอนนี้ต้องถือเป็นปืนสองครับปืน slow แล้วก็ชาร์จยิงชาร์จยิงโอ้โหโอ้โหยิงแรงเกินไปแล้วเดี๋ยวชาร์จยิงอะชาร์จยิงชาร์จยิงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเวลาส่งค้างคาวไปแล้วค้างคาวมันเห็น monster ตัวไหนมันก็จะกลายเป็นตัวสีเขียวหรือสีแดงนะฮะ โอเคอย่าตอนนี้ยิงก่อนนะ ยิงก่อน slow ให้เพื่อนนะชาร์จชาร์จเต็มที่แล้วก็ยิงออกไป ชาร์จชาร์จ ยิง นี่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 เจอแล้ว ยิง โอ้โหเดี๋ยวผม ยิงปืนมั้งฮะอืมเห็นไหมเห็นไหมเวลาชาร์จปืนแบบเต็มที่มันจะยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยตลอดเวลาครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องชาร์จหน่อยนะ slow มอนก่อน slow มอนก่อน <laughs> ทั้ง support ทั้งต้องตามล่ามอนเลยเนี่ยเออแล้วก็แบบ ฆ่าฆ่า monster ด้วยฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยเพราะว่าปืนมันแรงฮะโอ้โหล้มแล้วเหรอ ยิงก่อนนะยิงก่อนยิงก่อน แล้วก็ยกปืนขึ้นมาแล้วก็ชาร์จ ยิง โอ้โหสองคนเลยเหรอ บ้าเอ้ย โคตรโหด สวยละอย่ามันจะตามผมมาแน่นอนนะผมรีบยิงเฮ้ยมันหนีเหรอ มันหนีมันหนีมันหนีหรือเปล่าวะ ไม่หนีเหรอผมยิงก่อนนะยิง <laughs> จบไว้นี่ไม่ดีนะเฮ้ย ยิงก่อนนะยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เฮ้ยมัน drop มายัง มันลงมาแล้วฮะลงมาแล้วหมดแล้ว เขาลงกันเขาลงกันมาแล้วฮะโอเคเยี่ยมมาก จะได้จัดการแบบเต็มที่ได้สักทีโอ้ยมันจะตาย monster เฮ้ยจบไวไม่ดีนะเนี่ยอยู่ไหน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 ตามล่าฮะ ทิศทางนู้นปล่อยค้างคาวไปตามหา โอเคเห็นไหมไหมนะเวลามันเจอตัวไหนมันก็จะบอกเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันเจอ monster นะฮะ มันก็จะขึ้นสีเขียวอยู่ตรงนู้นครับผมไม่สีแดงนี่เมื่อกี้ขึ้นสีแดงครับ ไปครับไปครับผมจะกดเลขสามตลอดนะ เฮ้ยเฮ้ยติดแล้วเหรอเกาะแตกอีกแล้วฮะจัดไป นู่นฮะอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นออมออมนี่ครับอย่างนี้เตรียมปืน slow ไว้เลย เตรียมปืน slow ไว้เลย มันต้องอยู่นี่ฮะ ใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนู่นอือหือ นี่ฮะนี่ฮะยิงปืน slow เออ ยิงปืน slow เอ้ยนั่นแหละเยี่ยมนั่นแหละเยี่ยม เราจะไปกดสแกนทำไมเนี่ยให้ตาย <laughs> มือมันลั่นครับไปก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับมานี่เร็วไอ้ monster ไอ้ monster อย่าปล่อยค้างคาวหาให้เพื่อนก่อนนะฮะเพื่อนจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนนี่ฮะอยู่นี่อยู่นี่ ยิงปืน slow โอ้โห บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ยิงปืน slow นะ slow มันก่อน slow ก่อนให้เพื่อนจัดการแทนนะเราต้อง slow บ่อยๆ ต้อง slow บ่อยๆครับ ยิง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 กระหน่ำยิงเลยโอ้โหมันปล่อยมา ต้องหนีต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนี จะพูดเหน่อทำไมเนี่ยให้ตายเหอะ ยิงก่อนชาร์จ ชาร์จยิง ช ร์จ
Coming down.
เล็งด้วยดิ เออ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว ชาร์จ อืม slow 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 ก่อน slow แล้วก็เอา โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โห ชนะแบบง่ายดาย นี่แหละฮะ <laughs> มีทีมที่แข็งแกร่งมันก็ดีอย่างนี้แหละ โอ้เรียบร้อยครับ ง่ายมาก บอกตรงๆ มาดูนะฮะ ตัวไอ้แท็บเบอร์นี้ผม ไม่เคยได้ตังค์ต่ำกว่า เอ่อสามร้อยนะฮะ ยกเว้นบางรอบที่เล่นกากเกินไปก็จะได้น้อยครับ แต่รอบนี้จะได้เท่าไหร่เราลองมาดูครับ เห็นไหม <laughs> ไม่ต่ำกว่าสามร้อยจริงๆครับ น่าก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาเล่นให้ดูกันเช่นเคยครับ บอกแล้วฮะ เล่นตาละ part เท่านั้นครับผมก็รอบนี้ชนะไว <laughs> ไวมากครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านเช่นเคยฮะ โอเค โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับสำหรับ part หน้าผมก็จะมาเล่นเป็นตัวคุณป้านะฮะ หรือเล่นน็อกซ์นั่นเองครับ ก็ โอเคครับ จี จี เจอกันครับ บ๊ายบาย